นักวิเคราะห์ชี้เป้า YG ควรเดบิวต์วงใหม่อย่างน้อย 1 วงในทุกปีหลังหุ้นร่วงหลังจาก blackpink นั้นไม่ต่อสัญญา ที่ไม่ว่า YG นั้นจะรั้งด้วยวิธีใดข้อเสนอใดก็ไม่สามารถรั้งได้ และนั่นจึงส่งให้ผลประกอบการของ YG ผันผวนและสั่นคลอน ส่วน Baby Monster วงน้องใหม่กว่าจะผลิดอกออกผลก็คาดการไว้ว่าปีหน้าเป็นอย่างเร็ว ฉะนั้นสิ่งเดียวที่นักวิเคราะห์จาก Hana Security นั้นแนะนำในสถานการณ์ตอนนี้ก็คือตาราง comeback ของ blackpink อย่างด่วน เพราะหุ้นของ YG ตอนนี้ร่วงลงกว่า 31% ใน 6 เดือน และคลิปนี้สนับสนุนโดย เบื่อไหมเวลาที่ต้องดูหนังคอนเทนต์ต่างๆกำลังฟินก็ดันมาเจอโฆษณาขัดจังหวะให้เสียอารมณ์แบบ สูถ้าเป็นอย่างนั้นผมขอแนะนำ YouTube Premium จาก NF Theater ในราคา 69 บาทต่อเดือน ปกติ 209 บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ คุณภาพเสียงรัดและยังสามารถปิดจอขณะเล่นได้อีกด้วย มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง และสำหรับใครที่ใช้กับที่อื่นอยู่ ก็สามารถย้ายมาใช้งานกับพวกเราได้ สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า 129 บาทไปฟรีๆและพิเศษสุดๆสำหรับใครที่มาจากช่อง Arai Channel ลุ้นรับเงินรางวัลกว่า 50,000 บาททุกสิ้นเดือนกันไปเลย สนใจสแกน QR Code ที่อยู่บนหน้าจอในขณะนี้ได้เลยครับ กราบสวัสดีคนแต่ใจลิลี่ทุกคนครับ ผมนาย Channel หลังจากที่ห่างหายกันไปนานกลับมาแล้วกลับมาอัปเดตอย่างบ้าคลั่งอีกเช่นเคยครับ blackpink นั้นเป็นหนึ่งในวงดนตรีนะครับที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก และมีแฟนๆนอกเกาหลีมากมาย การันตีด้วยรางวัลความสำเร็จ และก็เวทีที่ไปแสดงถึงกระแสนิยมของเธอได้เป็นอย่างดี โดยไม่มีข้อกังขาอย่างโคเชล่าที่พวกเธอนั้นได้รับเลือกให้แสดงในเวทีหลักของงานเมื่อปี 2023 พร้อมกับผู้ชมที่มากกว่า 125,000 คน และมากกว่า 250 ล้านคน ผ่านการดูสตรีมมิ่งบน YouTube โดยจากรายงานนะครับในสหรัฐอเมริกากล่าวว่าพวกเธอนั้นได้รับค่าตัวอย่างน้อย 8 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 300 ล้านบาท ในการแสดงโชว์ 2 ครั้งใน 2 สัปดาห์ ซึ่งค่าตัวของพวกเธอนั้นเป็นรองแค่เพียงแบดบันนี่ที่ได้รับค่าตัวอยู่ที่ 10 ล้านเหรียญในการแสดง 2 วันตามกระแสความนิยม และนอกจากที่จะกวาดกระแสและก็เงินเข้าบริษัทจากอีเวนต์คุณภาพระดับสูงแล้ว ในปี 2023 blackpink นั้นก็ยังทำเงินจากการทัวร์คอนเสิร์ตอย่างบ้าคลั่งแบบบินไปบินมาปานวันนกเจ้า ตลอดในการบินทัวร์คอนเสิร์ตของเธอ 66 รอบ 34 เมือง ด้วยระยะเวลาทัวร์กว่า 11 เดือน ก็กวาดเงินไปได้มากกว่า 200 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือมากกว่า 7,000 ล้านบาท ด้วยผู้ชมกว่า 1.2 ล้านคน และจบด้วยผลประกอบการ 1.22 หมื่นล้านบาท และมีกำไร 2.3 พันล้านบาทในปี 2023 กลายเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปวงแรกของเกาหลี และเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปตัวท็อปของโลกที่สร้างรายได้มากกว่า 200 ล้านเหรียญ ก่อนที่ YG นั้นจะประกาศแยกสัญญารายบุคคล เหลือไว้เพียงแต่สัญญาวงในปลายเดือนธันวาคมในปีเดียวกัน โดยในตลอดปี 2023 ที่ผ่านมา ข่าวการต่อสัญญาของ blackpink นั้นร้อนและอุ และก็เป็นที่พูดถึงอย่างมากในระดับโลก เพราะสัญญาของพวกเธอนั้นมีความคลุมเครือ และก็ความไม่ชัดเจนตลอดปี ซึ่งสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นกันด้วยตาเปล่า และก็ตามสื่อนั่นก็คือ lisa นั้นถูกโยนเป็นแพะในข่าวลือตั้งแต่เดือนมกราคม 2023 เป็นต้นมา โดยรายการชี้แจง ด้วยข่าวนั้นเป็นข่าวที่ปล่อยออกมาจากที่ใดที่หนึ่งราวกับว่าตั้งใจเชกเช่นเดียวกันกับข่าวเดทของเธอที่ถูกปล่อยออกมาแบบงงๆ ทั้งที่ภาพนี้ไม่ควรที่จะเป็นภาพเดทเนื่องจากว่ามีทีมงานของเซลีนอยู่มากมาย และก็มีทีมงานของ YG รวมด้วย ราวกับว่าข่าวเดทนี้มีใครคนใดคนหนึ่งตั้งใจปล่อยออกมาท่ามกลางกระแสการต่อสัญญาที่ร้อนระอุจนกลายเป็นไฟลามทุ่งที่จากปกตินั้นเธอก็โดนด่าอยู่คนเดียวมาตั้งแต่ต้นปีอยู่แล้ว ก็เริ่มลามไปถึงครอบครัวของเธอไร้การแก้ข่าวหรือเหลียวแหล่ประหนึ่งต้องหาทางเอาเอง โดยสิ่งนี้มันทำให้ผมนึกถึงไปตอนที่เธอนั้นไปดูโชว์ของไมเคิลคอลเมื่อปี 2018 เป็นแขกที่ถูกเชิญไปนะ แต่ทว่าเธอต้องหาที่พักเอาเอง จะมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับชาวไทยคนหนึ่งทนไม่ไหวขอเป็นสปอนเซอร์ให้ จนกลายเป็นเรื่องที่แฟนๆรู้สึกว่า 2 มาตรฐานกับวงการเคป๊อปจริงๆ ในตลอดปี 2023 ซึ่งเป็นปีสุดท้ายของสัญญาฉบับเดบิวต์ 7 ปี ที่ทางรัฐบาลเกาหลีใต้นั้นกำหนดให้เป็นระยะเวลาสูงสุดของกฎหมายในวงการบันเทิง แต่เอาเข้าจริงๆแล้วสัญญาฉบับนี้มีการต่อแบบเป็นระยะสั้นเพิ่มเข้ามา จนช่วงเวลานั้นเลยผ่าน 7 ปีข้ามไปหลายเดือนผ่านคำว่า การขยายสัญญานี้เนื่องจากว่ามี World Tour ซึ่งระยะที่ขยายไปนี่แหละครับที่ดูจะเป็นข้อบ่งชี้ได้ว่า ทางต้นสังกัดเองต้องการที่จะต่อสัญญากับสาวๆอีกครั้งหนึ่ง โดยการลากระยะเวลาของ World Tour ออกไปจากสัญญาเดบิวต์ที่ถึงแม้ว่าจะมีการตกลงกันก่อนหน้านี้ก็เถอะและในระหว่างที่ค่ายนั้นคลุมเครือเรื่องสัญญาหุ้นของ YG นั้นก็เริ่มส่งสัญญาณร่วงลงอย่างต่อเนื่อง ยิ่งทุกครั้งที่มีข่าวว่าสมาชิกในวงไม่ต่อสัญญาหุ้นของ YG นั้นก็ร่วงระเนระนาดเพราะว่านักลงทุนกังวลว่าค่ายนั้นจะมีทิศทางที่ไม่สวยในอนาคต เพราะศิลปินในค่ายเองก็มีอยู่ไม่กี่วงแถม blackpink เป็นวงที่ทำเงินมากที่สุด ส่วน Treasure เองก็กำลังไปได้สวย แต่ถ้าเมื่อเทียบอัตราส่วนแล้วกว่า 90% ในรายได้ของบริษัททั้งหมดคือ blackpink ที่เดบิวต์มาเพื่อขายของเป็นหลักแล้วร้องเพลงเป็นงานอดิเรกนั่นก็ทำให้ความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่มีความรู้สึกว่าค่ายที่ชอบดองศิลปินอยู่แล้วกังวลและก็เทขายหุ้นอย่างบ้าคลั่ง และจากเดิมนะครับที่ YG นั้นต้องการที่จะทำให้หุ้นของ YG แตะในระดับแสนวอนก็ถูกดับฝันแบบสนิท 23 มกราคม 2023 มีเอเจนซี่จากฝั่งจีนแจ้งว่ามีข้อเสนอจากบริษัทต่างชาติทุ่มเงินให้กับลิซ่าเพื่อร่วมงานมากถึง 100,000 ล้านวอน คิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ 2,600 กว่าล้านบาท หรือแตะ 2,700 ล้านบาท และข่าวนี้เองนะครับที่สื่อเกาหลีนำมาอ้างอิงในปัจจุบันที่หลายคนนั้นเข้าใจผิดคิดว่า YG นั้นยอมจ่าย 2,700 ล้านบาทเพื่อให้ลิซ่านั้นร่วมงานในสัญญากับ YG ต่อไปแบบสัญญารายบุคคล แต่ในความเป็นจริงก็คือมีข่าวหลุดออกมาจากภายในก็คือ YG นั้นมีโบนัสให้กับสาวๆเกือบๆ500 ล้านบาทต่อคน 4 คนก็ 2,000 ล้านบาท นั่นคือข่าวที่มีลือออกมา ซึ่งโบนัสนี้นะครับหลายคนอาจจะสงสัย แต่คนที่เคยทำงานในเกาหลีนะครับอาจจะรู้อยู่แล้ว เพราะว่าจริงๆแล้วนะครับในกฎหมายของเกาหลีใต้นั้นบังคับให้นายจ้างจะต้องแบ่งเงิน หรือว่าโบนัสให้กับลูกจ้าง และโบนัสเกือบ 500 ล้านบาทนี่เองนะครับก็คือโบนัสที่สูงที่สุดที่ค่ายนั้นเคยเสนอให้กับศิลปินภายในค่ายพร้อมกันนี้นะครับก็มีข่าวลือออกมาว่ามีสัญญาฉบับพิเศษแบบวงที่ blackpink นั้นจะได้รับส่วนแบ่งที่สูงมาก และกับการร่วมงานกัน ไม่ว่าจะเป็นยอดขายในอัลบั้มของ Blackpink นั้นจะได้รับส่วนแบ่งที่ 63%การแสดงคอนเสิร์ตได้ส่วนแบ่ง 75%และงานอีเวนต์นั้นที่สาวๆจะได้รับแบบเต็มๆที่ 85%นั่นคือข่าวที่มีออกมา ซึ่งนักวิเคราะห์ก็ได้ออกมาพูดเรื่องนี้ด้วย หลังจากนั้น 15 กันยายน 2023 หุ้น YG ก็ร่วง 9% อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เกาหลีใต้รายงานว่าลิซ่าปฏิเสธข้อเสนอการต่อสัญญาด้วยการเสนอเงินจากทางค่ายมากถึง 1.3 พันล้านบาท โดยข่าววงในอ้างว่านี้เป็นการปฏิเสธของลิซ่ากับ YG ครั้งที่ 2 21 กันยายน 2023 หุ้น YG ก็ร่วงลงอีกครั้ง 13%หลังมีรายงานว่าจีซูเจนนี่และก็ลิซ่าจะเซ็นสัญญากับค่ายอื่น ส่วนโรเซ่นั้นจะอยู่กับค่าย YG ต่อไป โดยทั้ง 3 สาวนั้นจะทำงานร่วมกับ YG แบบเป็นครั้งคราว ซึ่ง 1 ปีพวกเธอนั้นจะทำงานร่วมกับ YG ที่ 6 เดือน ก่อนที่หุ้นของ YG นั้นจะเพิ่มขึ้น 29%ในวันที่ 6 ธันวาคม 2023 หลังจากที่หยางฮยอนซอกผู้ก่อตั้ง YG ออกมาแถลงว่า Blackpink นั้นจะต่อสัญญากับ YG ต่อไป แต่ทว่าเป็นสัญญาวงนะครับ ไม่ใช่เป็นสัญญาเดี่ยว พร้อมกันนี้เราก็จะสนับสนุนพวกเธออย่างเต็มที่แบบบ้าคลั่งเลยทีเดียว ในทุกๆการทำงานของพวกเธอ เพิ่นว่าจังสันเด้อ พร้อมกันนี้ก็ได้ประกาศเดบิวต์นะครับวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่อย่าง Baby Monster ในเดือนพฤศจิกายนด้วย โดยหลังจากที่ทางค่ายนั้นเดบิวต์ก็เหมือนว่าจะมีกระแสอยู่ แต่ก็ต้องรอไม่ว่าจะเป็นยอดขายหรือว่าอื่นๆ รวมถึงความแน่นอนของวงด้วย ก็ต้องรอต่อไป อาจจะต้องใช้ระยะเวลาพักหนึ่ง เพราะ BLACKPINK นั้นสร้างมาตรฐานไว้ระดับโลกที่ยากมากสำหรับเกิร์ลกรุ๊ปในปัจจุบันจะสามารถทำลายได้ในเร็วๆนี้ และ part แยกของลิซ่ากับค่ายเดี่ยว รวมไปถึง RCA Record ผมจะทำให้แยกไปเลย เพราะเนื่องจากว่ามีรายละเอียดค่อนข้างมาก พร้อมกันนี้นะก็มีข่าววงในที่ออกมาพูดว่าทำไม BLACKPINK นั้นถึงร่วมงานกับ YG ต่อในสัญญาวง ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะรายได้และก็ความอิสระที่มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นส่วนแบ่ง 63%จากอัลบั้ม ส่วนแบ่งจากคอนเสิร์ต 75%รวมถึงงานอีเวนต์ 85%แล้วก็มีความอิสระมากขึ้น หากพวกเธอนั้นได้ไปโลดแล่นในข้างนอก และถึงแม้ว่าสัญญาและข้อเสนอเหล่านี้นะครับจะมีอิสระมากเพียงใด ก็ใช่ว่าพวกเธอนั้นจะรวมตัวกันง่ายๆ เพราะว่าตอนนี้พวกเธอนั้นโลดแล่นงานเดี่ยวแน่นมากแน่นสุดๆ ออกงานประหนึ่งว่าเก็บกดแล้วก็ร้อนเงินกันเลยทีเดียว จนนักคาดการณ์นะครับคาดการณ์ว่าเผลอๆปีนี้ BLACKPINK อาจจะไม่ได้ comeback ก็เป็นได้ และถึงแม้ว่าจะมีหลายคนเห็นว่าทีมงานของ YG ที่เคยทำงานกับ BLACKPINK ยกกองออกมาทำอะไรกันสักอย่าง แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็น BLACKPINK แล้วเด้อ YG ก็มีวงอื่นอีกเด้ออาจจะเป็นวงอื่นก็ได้ หรือถ้า BLACKPINK จะกลับมาจริง ก็อาจจะเป็นงานขายตรงที่พวกเธอนั้นถนัดมากกว่าด้วยซ้ำไป และถึงแม้ว่าจะเป็นงานอีเวนต์หรือว่างานวิดีโอ หรือว่างาน comeback อะไรก็แล้วแต่สถานการณ์ตอนนี้ข่าวนี้ออกมาก็ดูเหมือนว่าจะมีแรงกระเพื่อมดีไม่น้อยเลย เพราะว่าล่าสุดในไตรมาสแรกนะครับของปี 2024 ดูเหมือนว่า YG Entertainment นั้นจะมืดมนมนมองพอสมควร เนื่องจากว่ามีการแจ้งผลประกอบการในไตรมาสแรกในปีนี้ออกมานะครับพร้อมกับเปิดเผยว่าพวกเขานั้นประสบปัญหาในผลประกอบการในไตรมาสแรก จนทำให้ขาดทุนในไตรมาสแรกมากถึง 7,000 ล้านวอนหรือเกือบๆ190 ล้านบาท แต่ต่างจากปี 2023 ในไตรมาสเดียวกัน ที่มีกำไรมากกว่า 191 ล้านบาท การเปิดเผยว่ามีทีมงานของ blackpink นั้นออกมาทำงาน ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยให้ YG นั้นมีกระแสทิศทางที่ดีขึ้นได้หรือเปล่า แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับสะท้อนให้เห็นว่า blackpink นั้นยังคงมีความสำคัญอย่างมากกับ YG และมีความสำคัญอย่างมากในตลาด K-POP เนื่องจากว่าพวกเธอนั้นไม่ได้ร้องเพลงอย่างเดียว แต่ทว่ามีงานอื่นๆ รวมไปถึงงานเดี่ยว ไม่ว่าจะเป็นงานโฆษณางานหนังงานถ่ายแบบ หรืออะไรก็แล้วแต่ พวกเธอนั้นมีมูลค่ามหาศาลเลยทีเดียว และยิ่งตอนนี้นะครับลิซ่าเดินออกสู่อินเตอร์แทบจะเรียกว่าเต็มรูปแบบ เงินจากที่เคยหลั่งไหลเข้าที่เกาหลีใต้อย่างที่ผมเคยวิเคราะห์ไป ก็เริ่มไปสู่ตลาดยุโรปมากขึ้น และนี่คือเรื่องราวที่ผมนำมาอัปเดตให้ฟังในคลิปนี้ ส่วนคลิปหน้าและคลิปต่อๆไป เนื้อหาเข้มข้นมากเลยทีเดียว และพบกันคลิปหน้า ขอขอบคุณสำหรับติดตามและรับชมครับ แล้วพบเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ และก็จากกันไปนะครับในคลิปนี้หากใครสนใจ YouTube Premium ในราคา 69 บาทต่อเดือน ปกติราคา 209 บาท ก็สแกน QR Code หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปเข้าไปสมัครหรือว่าสอบถามกันได้เลยครับ